จึ๊กถ่ายได้เลยนะคะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นวันช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ที่พวกเราชาวช่อง ชาวซอยนะคะ ก็จะมารวมตัวกันกินเลี้ยงงานปีใหม่นะคะ มันก็พลาดไม่ได้นะคะ กับทุกๆปีที่เราก็จะต้องมีธีมในการแต่งตัวเพื่อสร้างสีสันให้กับงานเลี้ยงในแต่ละปีธีมอาชีพนะคะ อาชีพในฝันของแต่ละสมาชิกทุกคนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวผู้ชมคอยช่วยให้คะแนนด้วยนะคะ ได้ที่หนึ่งเนี่ยจะมีรางวัลนะคะ เดี๋ยวขอถามผู้ให้รางวัลก่อนว่ามีกี่ทั้งหมดกี่รางวัลคะ
มีสองรางวัลคร
มีสอังรางวัลคือรางวัลอะไรบ้างคะ
บ ชนะเลิศกับรองชนะเลิศ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ ชนะเลิศกับรองชนะเลิศนะคะ
ไม่มีรางวัลปลอบใจนะครับ
โอเค รางวัลเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนหนึ่งสองสามสี่เข้าแถวไว้เลยนะคะ
อ่า
การโชว์ตัวคือเดี๋ยวเราจะเดินเดินมาที่หน้าเวทีนะคะ หมุนตัวแล้วก็เดินกลับใช่ไหมคะ ก็ให้ กรรมการเป็นผู้ให้คะแนนนะคะ
ให้ให้พูดสั้นๆให้พูดสั้นๆแนะนำตัวว่าเป็นอะเป็นอะไร
ให้ผู้สั้นๆแนะนำตัว ผู้สั้นๆแนะนำตัวแล้วก็ทายไปพร้อมกันนะคะ ว่าเขาเหล่านี้ประกอบอาชีพอะไรนะคะ ไปชมท่านแรกได้เลยค่ะ แม่ตกค่ะ
มีดนตรีประกอบไหมคะ เดินมาเลยเหรอคะ
มีค่ะแต่ว่า YouTube แบบไม่เสียตังค์อะค่ะ
เน็ตช้าเหรอคะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอเพลงก่อนไม่งั้นไม่สนุก
ไม่พรีเมียมค่ะ งั้นเอาเอาเท้าออกมา
ลำดับถัดไปค่ะนี่มาเป็นคู่เหรอคะ มาเป็นคู่นะคะ เชิญเลยค่ะ คู่ที่สองค่ะ
เปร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 
โอ้โห อ่าแนะนำหน่อยค่ะว่าประกอบอาชีพอะไรคะ
สวัสดีครับพันเอกสมชายกีบแก้วครับ
โอ้
ตีมแม่บ้านทหารบกค่ะ
โอ้โหจอดค่ะจอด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 เป๊ปซี่ตามมาเชียร์อีกอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณประกอบอาชีพอะไรคะ
เอ่อชื่อโยธินนิยมทองประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่ หลังเกษียณมาเงินไม่พอใช้รัฐบาลก็ไม่เพิ่มเงินเลย ก็เลยต้องขายลอตเตอรี่อยู่แถวหน้าปากซอยนี่แหละงวดนี้ทีเด็ดเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของแผงนี่เคยถูกรางวัลที่สี่มาแล้วฉะนั้นก็เสี่ยงโชคได้นี่ของจริงเลยนะครับ เอ่อเลขเด็ดๆเลยเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
พรุ่งนี้รว
พรุ่งนี้รวย
ย
อันนี้ก็ขายเพิ่มไปสองร้อย
โอ
เพราะว่ามาไกล
้
มาไกลมาไกล
ลำดับถัดไปค่ะ คนที่สี่นะคะวันนี้มาไกลนะคะมาไกลจากขอนแก่นเราไปดูเลยค่ะว่าเขาทำอาชีพอะไรนะคะ
ทำอาชีพที่ทำอยู่จนใกล้เกษียณค่ะ แต่ว่าปัจจุบันน่ะ เวลาทำงานไม่ใส่
ไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อกาว
ใส่ก็ไม่ใส่อะไรเลย
จะมาใส่เฉพาะงานปาร์ตี้ ปกติเวลาทำงานเขาก็จะคิดแฟนว่าเป็นคนไข้ เวลาไปซื้อของ ค่ะเอาเป็นคนอาชีพแพทย์ค่ะ
เป็นคุณหมอ
แล้วมามากับลูกอ่ะลูกมาเร็ว
ลูกเป็นอาชีพอะไรคะ
ลูกอาชีพเป็นนักศึกษา
สวัสดีครับ
เอ้ยหล่อมาก
ชื่ออู๋ครับ
หล่อมากหล่อมาก
แต่งตัวเป็นนักศึกษาครับเพราะว่าที่บ้านมีแต่ชุดนักศึกษา
วันนี้เป็นวันหยุดนะ แต่งตัวอันนี้เพื่อเพื่อมางานนี้ตั้งแต่เช้า
ใส่ชุดคู่มาเลยบอก
ไม่ลงทุนเลยทั้งคู่
ไม่ลงทุนเลย
ไม่ลงทุนเลย ชุดที่มีอยู่
อาอาชีพที่สี่นะคะแพทย์แล้วก็นักศึกษานะคะ
ทำไมมีเสียงด้วย มีเสียงช้างจากไหน
คิดถึงต่อเลย
ช่วยซื้อหน่อยจ้า ช่วยซื้อหน่อยจ้า
โอ้มีกล้วยด้วยนะคะ
เอาไว้กันลูก
อันไหนเป็นคนอันไหนเป็น
เออไหนคนไหนช้างเอออาประกอบอาชีพอะไรคะ
เออเป็นคนเลี้ยงช้างค่ะ
เลิศ
ก็นะคะต้องดูให้ออกนะว่าไหนคนอันไหนช้างนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคนจะตัวใหญ่กว่าช้างนะคะ
ยากก็น่ารัก
บัวร้องหน่อยบัวบัว สวัสดีค่ะก่อนจ้าก่อน บัวมาร้องด้วย
อ่าโอเคอันนี้เป็นคนเลี้ยงช้างใช่ไหมควานช้าง เออ โอเคมี prop มาด้วยนะคะ ช้างช้าง ช้างน้อย
ช้างช้างน้อยไง
อ่ามีใครเล่นอีกไหมคะคนสุดท้ายแล้วอ่ะมาเลย มาเลย อันนี้เขาทำอะไรคะอันนี้เขาออกใหม่หรือเปล่าเนี่ยไอ้กระถางถังเหล่านี้เนี่ย
ใช่ค่ะเป็นเป็นแม่บ้านค่ะเป็นเมดค่ะ
เขาไปซื้อใหม่มาเลยเหรอคะ อ่ะอ่ะ
เป็นเมดค่ะ ใครต้องการความสะอาดเรียกใช้ได้เลยนะคะ ขายบริการทำความสะอาดค่ะ
อ่าเป็นเป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้านโอ้โหแม่บ้านแม่บ้านอะไรจะขนาดนั้น
แม่บ้านนี้แบบเปรตมาก
เปลสจริงๆเดินตรงๆไม่ได้เหรอคะ งงมากเลยค่ะ
ฉันจะเดินไปแล้วนะ
โอมาเถอะนะกะไรแม่มา โอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าใจเอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านเป็นแฟนอย่างนึกรำคาญไปเลยสายใจ ที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวนะไปดูข้างใน จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ลงมือ ขาบอกมาแทบเป็นชาย
มาเราเราเรียกเรียกกันมาซื้อลอตเตอรี่แล้ว
โอมาทนาอะไรแม่มา โอมาทนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนไม่ทันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 
เก้าสามเหรอคะ
มาไวไวบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านสุพรรณเมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านสุพรรณเมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา
โอ้ยคุณยายเก้าสามค่ะสามเหรอคะโอ้ ยดีใจจังเลย เฮ้ย
เยี่ยม
คุณหมอ
เธอรู้ไหม
คุณหมอค่ะ
เธอรู้ไหม
คุณหมอมาฉีดยาหน่อย
อุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีแล้วอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยติดก็เลยมีดอนไป เพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พอกลับบนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนเยงเยงเมียบนเยงเยงว่างวงนอ
แม่ก็หัวเราะใหญ่เลย
ก็คนขายลอตเตอรี่ คนขายลอตเตอรี่ก็ไม่รู้กี่แก้วแล้วนะคะดูสวงไปแล้วเนี่ย
มา
สวงตั้งแต่สี่โมงเย็น
มาตั้งแต่สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าเลยเหรอคะ
จ้ามาวางแล้ววางแล้ว
เหมือนแล้วนี่ไม่ต้องแสดงแล้วนี่คนขายลอตเตอรี่นี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คุณ
อุ้ยอยากได้รางวัลอุ้ยอยากได้มงอยากได้มงอ่ะ
กรรมการให้รางวัลที่หนึ่งและสองเรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วนะคะที่หนึ่งแล้วที่สองแล้ว
ตื่นเต้นจังเลย
เขาไม่ธรรมดานะคะคุณคนขายลอตเตอรี่เขามีสุนัขมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
นะครับ เป็นเอกฉันท์แล้วก็คือลงให้คนเลี้ยงช้างครับผม
คนเลี้ยงช้างเป็นช้างเองเขาทุ่มทุนขนาดเขาทำตัวเป็นช้างเลยนะคะ ใครจะเป็นช้างได้เท่าเขาคะ
เอาใส่ใส่กล้วยเอาไว้เอาไว้ใส่กล้วย
เอาไว้ใส่กล้วยเหรอคะ
เขา cover เป็นช้างนะคะ คุณจะสู้ยังไงคะ
โอ้ยอิจฉาอิจฉา
cover เป็นช้างเลยนะคะ
อันนี้อันนี้รางวัลที่เท่าไหร่คะ
สองค่ะสอง
สองว้าย
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยตื่นเต้น
ได้แก่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ใครคะ
ผู้คงความเป็นไทยครับผม ประเทศไทยชาวนาของเรา
เป๊ปซี่เอาแล้วเป๊ปซี่ เป๊ปซี่เอาแล้ว
ไม่มันงง
มันงงมันงง รางวัลคืออะไร รางวัลที่หนึ่งอ่ะรับรางวัล
ทำขนาดนี้รางวัล
เหมาะกับด้วย
อ๋อ ใส่ปลาได้เลยนะคะ
ส่วนส่วน
อ่าอันนี้ก็เป็นรางวัล